ชุดนี้ตัวเท่าไหร่อ่ะแม่ค้า
สองเก้าเก้าค่ะลูกค้า
ฮะทำไมถูกจังของแบรนด์อะไรเนี่ย
เป็นแฟชั่นทั่วไปค่ะลูกค้าไม่มีแบรนด์
ว้ายอะไรเนี่ยฉันเคยใส่แต่ของแบรนด์เนมของถูกๆแบบเนี้ยฉันไม่ใส่หรอกเย้แม่มีอะไรกินบ้างเนี่ยหนูหิวข้าว
มีข้าวเหนียวกับน้ำพริกวางอยู่บนโต๊ะนะลูก
ฮะน้ำพริกหนูไม่กินเอาเงินมาหนูจะไปกินชาบู
แม่ไม่มีตังค์แล้วลูก ตอนนี้แม่ก็ได้เก็บของเก่าพอได้ซื้อกับข้าวกิน
ตั้งแต่เล็กจนโตแม่ไม่เคยให้หนูอดอยากตอนนี้จะมาให้หนูลำบากเหรอทำยังไงก็ได้หาเงินมาให้หนูหนูอยู่แบบไม่มีเงินไม่ได้แม่ทำไมน้ำไม่ไหล
แม่ไม่ได้จ่ายค่าน้ำมาสามเดือนแล้วลูกสงสัยเขาจะตัดน้ำเรา
ว่าไงนะ
ทำไมรู้สึกปวดหัวจังนอนพักสักนิดดีกว่า
แม่ไปต้มมาม่าให้หน่อยหนูหิวข้าว
หนูไปต้มเองได้ไหมลูกแม่ปวดหัว
หนูต้มไม่เป็นแก๊สเปิดยังไงก็ไม่รู้
จ้ะจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปต้มให้ว่าแต่ไปทำงานที่ใหม่อ่ะเป็นยังไงลูกโอเคไหม
โอ๊ยน่าเบื่อเจอแต่เจ้านายจู้จี้จุกจิกน่ารำคาญก็เลยออกซะเลยเอ้าทำไมแอร์เปิดไม่ได้อะแม่แอร์เสียเหรอ
เขาน่าจะมาตัดไฟลูกเพราะว่าแม่ยังไม่จ่ายค่าไฟเขาเลย
แล้วทำไมไม่จ่ายอย่าบอกนะว่าไม่มีเงิน
ใช่ลูกตอนนี้เราไม่เหลืออะไรแล้ว
ไม่จริงไม่จริงทำไมแม่ถึงทำแบบนี้ทำไมแม่ถึงทำให้หนูลำบากหนูเกลียดแม่หนูเกลียดแม่
นิวลูก
หนูอยากได้เงินเอาเงินแม่
นิวเป็นความผิดของแม่เองที่เลี้ยงลูกตามใจจนลูกเสียคนเร็วๆมันสายแล้วเนี่ยตื่นก็สาย
หนูไม่อยากไปโรงเรียน
แกเป็นอะไรอีกฝนตกทีไรไม่อยากไปโรงเรียนทุกทีเลยจะไปโรงเรียนแต่ละวันนี่วุ่นวายรำคาญว่ะ
นิววันนี้ใครมารับเธอเหรอ
เออแม่มารับน่ะ
นิวแม่มารับแล้วลูกป้ากลับบ้านป้า
อ้าวฝนตกขนาดนี้ทำไมแม่เธอขี่มอเตอร์ไซค์มารับล่ะ
เออคือ
อุ้ยพ่อเรามารับแล้วเราไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะพ่อ
เร็วฝนตกเปียกหมดแล้วนะเนี่ย
หนูไม่อยากไปโรงเรียนแล้ว
แกเป็นอะไรนักหนามันมันมีแต่ปัญหา
หนูอายเพื่อนคนอื่นอ่ะพ่อแม่เขาเอารถยนต์ไปรับกันหมด
ก็ฉันมีปัญญาแค่นี้แล้วแกมีปัญหาอะไร
ก็หนูเปียกเวลาไปเรียนอ่ะก็นั่งเรียนแบบเปียกๆเสื้อผ้าก็อาบเพื่อนก็ล้อ
อืมก็จริงนะอืมงั้นต่อไปนี้แม่จะไม่ให้หนูขี่รถตากฝนไปโรงเรียนอีกแล้วลูก
จริงเหรอแม่
นิววันนี้ฝนตกกลับกับเราไหมเดี๋ยวเราให้พ่อไปส่ง
ไม่เป็นไรหรอกวันนี้แม่เราจะเอารถยนต์มารับ
เอ้าแม่เธอออกรถยนต์แล้วเหรอ
ใช่แม่เราบอกว่าจะไม่ให้เราขี่รถตากฝนอีกต่อไปแล้ว
นิวแม่มาแล้วลูก
แม่
เอ้านั่นเหรอรถยนต์แม่เธอ
อะไรของแม่เนี่ย
เอาเสื้อกันฝนใส่
เสื้อกันฝนไหนแม่บอกต่อไปจะไม่ให้หนูเปียกแล้วไง
ก็ไม่เปียกนี่ไงก็ใส่เสื้อกันฝนเสื้อกันฝนคุณภาพเกรดพรีเมียมเลยนะนี่ มีหมวกบังหน้ามีเชือกผูกใต้คางเป็นแบบแขนจำผ้าก็หนาน้ำฝนไม่เข้าแน่นอน
หนูใส่ไม่ได้หรอกแม่แม่ใส่คนเดียวเถอะ
มันเป็นแบบ free size ใส่ได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ไปไปขึ้นรถอุ้ยบอกว่าไม่อยากเปียกฝนก็หามาให้แล้วไงจะอะไรกันนักกันหนา
Hi, one strawberry milk smoothie, please.
ได้ค่ะ สักครู่นะคะ
จะเอาน้ำอะไรสั่งพี่เขาเลยลูก
อืม
จะเอาน้ำอะไรก็สั่งอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่นั่น
One pump of sweetness, medium size, please. I can't finish a large one.
สั่งเร็วๆลูกจะเอาน้ำอะไรก็บอกพี่เขา โอ้ยที่อยู่บ้านพูดไม่หยุดที่อย่างนี้แล้วไม่กล้าพูด
Oh wait, please add one iced latte. It's sweet. My mom afraid of gaining weight.
อ๋อมิน่าล่ะคุณแม่หุ่นดี
ทุกวันนี้สั่งน้ำให้แม่เป็นภาษาอังกฤษได้แล้ว เก่งมากเลยลูก
สอนลูกยังไงคะเนี่ยทำไมถึงเก่งขนาดนี้
ปล่อยให้เขาเป็นตัวของตัวเองไม่บังคับ ส่วนคุณแม่ก็คอย support เขาอยู่เสมอค่ะ
แล้วทำไมน้องพูดอังกฤษเก่งจังเป็นลูกครึ่งเหรอคะ
ผมคนไทยแท้ครับคุณนะ
ที่ลูกพี่เก่งภาษาอังกฤษเพราะพี่ให้เขาเรียนภาษาอังกฤษจากแอป ไฟว์ วัน Talk ตั้งแต่ สาม ขวบเลยนะ ไฟว์ วัน Talk เป็นแอปเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์สำหรับเด็กเรียนตัวต่อตัวกับครูชาวต่างชาติเลยนะ หลักสูตรออกแบบเหมาะกับทุกช่วงวัย และมีประสบการณ์มากกว่า สิบสี่ ปี ที่สำคัญนะครูใจดี สอนสนุกมีเกมให้เล่น ตอนแรกยังไม่กล้าพูดเลย แต่พอได้ทดลองเรียนฟรีนะคะ ติดใจเรียนยาวเลยค่ะ
โห ดีขนาดนี้ต้องรีบดาวน์โหลดและจองทดลองเรียนมาให้ลูกสาวเรียนแล้วค่ะ
We can go skiing. We can go surfing. Yeah.
We can ride a bike. It's rainy and cool. Yes or no?
Yes.
Yes. Very good.
Yes.
Two cups of green tea, please.
ได้แล้วค่ะ
Thank you. Mm, it's so delicious.
ดีนะที่รู้จักแอป ไฟว์ วัน Talk ได้ทันเวลาเก่งมากเลยลูกแม่
ชมพู่สวัสดีจ้าเป็นยังไงมั่งสบายดีไหม
โหพี่พรเปลี่ยนไปมากเลยได้สามีฝรั่งเหรอ
บ้าเหรอฉันได้งานใหม่ต่างหากล่ะ
โหพี่พรออกจากที่นี่ได้แค่ปีกว่าเอง
ก็แน่ละสิฉันทำงานแค่ปีเดียวตอนนี้ฉันมีรถยนต์แล้วนะ
โห
ปีนี้ฉันก็วางแผนจะซื้อบ้านใหม่ด้วย
ดีจังหนูยังขี่มอไซค์บ้านก็ยังต้องเช่าอยู่เลย
ก็ไม่หลังใหญ่หรอกก็แค่ประมาณหนึ่งไร่น่ะเอาไว้ให้หมาน้อยมันวิ่งเล่นกันที่ทำงานใหม่น่ะ งานไม่หนักไม่เหนื่อยเงินเดือนก็เยอะแถมสามเดือนได้โบนัสหนึ่งครั้งชีวิตพี่ถึงได้ดีขึ้นแบบนี้ไง ว่าแต่เธออะเงินเดือนเท่าไหร่แล้วล่ะ เจ๊ขึ้นเงินเดือนให้ยัง
ยังได้หมื่นหนึ่งเหมือนเดิมเลยค่ะพี่พร
ฉันจะบอกอะไรให้นะทำงานผิดที่สิบปีก็ไม่รวย ไปก่อนนะจ๊ะ
ชมพู่วันนี้เงินเดือนออกมาเอา
ขอบคุณค่ะ เออเจ๊คะ
อะไร
หนูก็ทำงานที่นี่มาหลายปีแล้ว เจ๊ไม่ขึ้นเงินเดือนให้หนูหน่อยเหรอคะ
อะไรนะ ขึ้นเงินเดือน เธอคิดว่าเธอทำงานอะไร
เออ หนูเป็นพนักงานเติมของค่ะ
ใช่ ก็แค่พนักงานเติมของ เธออยากจะได้เงินเดือนสองหมื่นหรือไง
ก็ไม่ขนาดนั้นค่ะ
งั้นแล้วเธออยากได้เท่าไหร่ล่ะ
สักหมื่นสองหมื่นสามก็ได้ค่ะเจ๊ พอได้จ่ายค่าห้องแล้วเหลือเก็บนิดหน่อย
หมื่นสองหมื่นสามหรอ งั้นเธอก็ลาออกไปหางานอื่นทำซะนะ เพราะว่าที่เนี่ยให้ได้แค่หมื่นเดียว แค่ทำงานเติมของในห้องแอร์ไม่ได้ใช้สมองอะไรมากมาย แค่หมื่นเดียวก็เยอะมากพอละ ไม่เจียมตัว
จ่ายค่าเช่าบ้านโอนเงินให้แม่ก็หมดแล้ว
สวัสดีครับ ผมมาสมัครงานครับ
มาสมัครงานต้องพูดภาษากลางนะ แล้วชื่ออะไรอ่ะ
ผมชื่อมิทีนครับ
เป็นจังไดเป็นสมัครงานเขารับอยู่บ่
เพิ่นมารับ เพิ่นมาไอ้บอกให้บ่ซัด
ต่อไปนี้เขาต้องสอนให้ลูกเฮาแต่ภาษากลางเนาะ
ไม่รู้เขย่าก่อนดื่ม อร่อยดีมีประโยชน์ด้วย อืม แม่ไมโลอร่อยมาก
ก็แม่เห็นลูกชอบไงแม่ก็เลยซื้อมาไว้เตรียมตู้เย็นเลย
เมื่อนี้เฮ็ดหยังกินข้าว
ลูกลูกลูก
โอ้วันนี้กินข้าวกับอะไร
ชมพู่ไปซื้อสไลด์มาให้หน่อยสไลด์แม่หมดพ่อจะได้ล้างจาน
ค่ะแม่
เอาอีหลามาซื้อหยังพอก็แม่บ่มานำบ่
ป้าคะมีสไลด์ไหมคะ
เอากับมีอยู่ซอยที่อีหลาย่างเข้าไปหันเด้ก้มลงตำๆนี่ลืมนั่น
หนูหาไม่เจอ หนูเดินหลายรอบแล้ว
อีหลาย่างกลับไปเบิ่งหมองเก่าน่ะไม่ลูกซอยเก่านั่นล่ะย่างขึ้นไป
ป้าคะพูดภาษากลางได้ไหมคะ หนูฟังไม่รู้เรื่อง
เอาลูกบ่าวมีทินบ่นี่พ่อแม่ก็เป็นคนอีสานสิมาเว้าไทยเอียงป้าเว้าบ่ได้ดอกไปย่างไปเบิ่งหมองเก่าหัน
แม่
เอาอีนี่หน่อยนี่แม่บ้านก็อยู่อีสานพ่อแม่ก็เป็นคนอีสานฟังภาษาอีสานบ่ฮู้เรื่องโอ้เล็กน้อยซุมื้อนี่
แม่ ป้าแม่ค้าก็พูดภาษาอะไรก็ไม่รู้หนูฟังไม่รู้เรื่อง
เอ้า ป้าเขาก็พูดภาษาอีสานเหมือนพ่อกับแม่นะลูก
ไม่เห็นพ่อกับแม่พูดเหมือนเขาเลย
พ่ออยากให้หนูพูดภาษากลางซัดกับพ่อ
พ่อกับแม่ก็เลยพูดแต่ภาษากลางกับหนูไงลูก
แล้วหนูจะฟังเขารู้เรื่องเหรอแม่
เดี๋ยวพ่อกับแม่ก็จะค่อยๆสอนหนูไปเองค่ะลูก
อ่ะไม่ต้องกินมากกินเบโลกับพ่อ
อืมอร่อยมาก อร่อยไหมพ่อ
อร่อยหวานมัน ชมพู่สิไปไหน
ฉันไม่อยู่แล้วที่นี่ ฉันลำบากกับเธอมามากพอแล้ว
ชมพู่จะทิ้งพี่ไปไหน
ฉันจะไปอยู่ที่อื่น อยู่ที่สุขสบายกว่านี้
อย่าทิ้งพี่ไป
แม่ทิ้งผมไปไหน
อยู่กับลูก
แม่จะไปไหน
ปล่อยฉัน
แม่
ชมพู่อย่าไปอย่างนี้
พ่อสอนการบ้านหน่อย
กลางบ้านอะไรพ่อไม่รู้เรื่องหรอก
ปกติแม่เป็นคนสอน ตอนนี้แม่ไม่อยู่แล้ว
นักเรียนเอาการบ้านมาส่งค่ะ เต๋าเอาการบ้านมาส่ง เพื่อนคนอื่นเขาส่งกันหมดแล้ว
ผมยังไม่ทำครับคุณครู
ช่วงนี้ครูไม่เห็นเธอส่งการบ้านครูหลายรอบแล้วนะ
ผม
ถ้าพรุ่งนี้เธอไม่ส่งการบ้านครู เธอหมดสิทธิ์สอบ
พ่อขอเงินหน่อยจะไปโรงเรียน
พ่อขายผักได้หนึ่งร้อยบาทอยู่บนโต๊ะไปเอาเลยลูก
ผมไปเรียนก่อนนะสวัสดีครับ
ตั้งใจเรียนนะลูก ชมพู่ทำไมทิ้งพี่กับลูกไป
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองนายเต่าหรือเปล่าคะ
ครับผมเป็นพ่อของเต๋าครับ มีอะไรครับคุณครู
นายเต่าโดดเรียนทุกวันไม่เข้าเรียนเลยคุณพ่อรู้ไหมคะ
ฮะลูกผมไปโรงเรียนทุกวัน เมื่อกี้ยังมาขอเงินผมเลย
ไม่ได้ไปโรงเรียนเลยสักวันค่ะ เทอมนี้ก็เข้าเรียนแค่สองวัน
ฮะ
ครูให้โอกาสคุณพ่อตามน้องไปเรียนนะคะ ไม่งั้นจะหมดสิทธิ์สอบ สวัสดีค่ะ
เต๋าทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะลูก
เต๋าอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ กลับไปเรียนหนังสือเดี๋ยวนี้ กลับไปเรียนเดี๋ยวนี้เลย เต๋าก็มาเดี๋ยวนี้นะ บอกให้กลับไปโรงเรียน
โอ๊ย ลูกค้าเหรอ แล้วทำไมต้องรีบขนาดนั้น
เต๋า นายเต๋า คุณคะ เห็นเด็กนักเรียนวิ่งมาทางนี้ไหม
เด็กนักเรียนไม่เห็นนะคะ
วิ่งไปทางไหนทำไมเร็วจัง